เห็ดเสร็จแล้วนะคะ แววน้อยก็จะมาตำเครื่องแกงค่ะ ใส่พริกหลายๆเลย ตำพริกลงไปก่อนค่ะ แววน้อยขออนุญาตถอดแว่นตาออก ถอดออกแล้ว มือ มือออกสีเห็ดตับเต่าเลยค่ะ ตำพริกประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ตะไคร้ซอยลงไปค่ะ ตำลงไปเลย หม้อใหญ่ก็เลยต้องใส่เครื่องหลายๆนะคะ อ่า ตำกระเทียมกลีบหน่อยลงไปค่ะ อ่า หลังจากนั้นก็ใส่หอมแดงที่เราซอยไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ตำง่ายๆค่ะ ใส่ลงไป ตอนนี้ก็ตำพริกหยาบๆแล้วนะคะ อ่า ส่ำนี้พอแล้วค่ะ ส่วนน้ำยานางแววน้อยก็คั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เห็นบ่ น้ำเขียว หวานเลยล่ะค่ะ ล้างหม้อสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แววน้อยก็จะใส่น้ำยานางนะคะ ที่คั้นเองกับมือเลยจ้า ใส่ลงไปเลย พอเทน้ำยานางลงไปแล้วนะคะ แววน้อยก็จะใส่เครื่องที่ตำเองกับมือเลยนะคะ ลงไปเลยค่ะ ตำพอหยาบๆ เทน้ำล้างโคกลงไปค่ะ ล้างโคกที่ว่ามีพริกติดนะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ใส่ใบผักติ้วค่ะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการค่ะ แววน้อยใส่หลายแน่นะคะ เพราะว่าแกงเห็ดเห็ดเยอะมาก ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ใส่บวบเหลี่ยมค่ะ บวบเหลี่ยมที่เราหั่นแล้ว คนให้เข้ากันค่ะ ใส่บวบเหลี่ยมลงไปแล้วนะคะ แววน้อยก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดหลายคัก จนว่าหม้อใหญ่ๆจนบ่พอใส่นะคะ เพราะว่าแววน้อยบ่มีหม้อใหญ่กว่านี้แล้ว เยอะมากเลยอ่ะ พู้นน่ะ จนว่าสิกดบ่ลง โอ้ย แน่นเบิดเลยค่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นยุบโตลงไปนะคะ จะโรยใบบักขามอ่อนนะคะ แล้วก็คนทีเดียวเลยค่ะ จนพูนหม้อหมกโจกเลย มึงเนี่ย หลายขนาด นี่มึงเด้อ หลายบ่หลายมึงเนี่ย พูนหม้อ หลายบ่ล้ำบ่เหลือ ยอดบักขามอ่อนก็หลายหลาย ไอ้สาเพิ่นไปเก็บมามึงเนี่ย สิคนได้บ่น้อบัดนี้ ค่อยๆกดลงไป หม้อใหญ่ๆ โอ้ย พู้นน่ะ เดี๋ยวแววน้อยสิส่วนขึ้นมาข้างเทิงนะคะ หืม หอมเครื่องแกง หอมบักบวบเด้บัดนี้พู้นน่ะ เห็นบ่ อุ้ย พุยุออกมาเลย ค่อยๆคน เพราะว่าแววน้อยมีแค่หม้อเท่าใดเบอร์สามสิบ คันบ่ซื้อหม้อใหญ่ๆกระทะใหญ่ๆโลด ท่านผู้ชมมาทานนำกันเด้อ เดี๋ยวสิคอยมา แฮงแซ่บแฮงนัวพู้น เดี๋ยวรอเพิ่นเดือด เดี๋ยวรอเห็ดนะคะ เพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็สิยุบโตลงไปนะคะ จนพูนหม้อโมกโจกอยู่ <laughs> เนาะ หลายกระดอกกระเดียแววน้อยก็ค่อยๆคนเด้นี่ ซอยเชียร์แววน้อยแหน่เด้อว่าคนได้บ่มันสิเหี่ยออกจากปากหม้อบ่ หม้อใหญ่ หม้อใหญ่หลาย จนพันกัน ขนาดใส่ยายๆแล้วเด้นี่ ใบบักขามอ่อน ใส่ทั้งผักติ้ว ใส่ทั้งหอม ตอนแรกสิใส่ใบชะอมนำนะคะ หรือว่าผักขานั่น ไอ้สาดเพิ่นว่า โอ้ย บ่ต้องใส่ดอก มันหลายแล้ว แค่เห็ดก็เต็มพอแฮงแล้ว เพิ่นว่า พู้น อยากไปแกงอยู่สวนลพบุรีเด้ แจกพี่แจกน้อง บัดนี้ไปบ่ทันแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิเละก่อนเนาะ เห็ดนี่ เพราะว่าบานหลาย แววน้อยเพิ่งกลับมาบ่กี่มื้อนี้นึง เดินทางดุ เมืองหัวเมืองสวนไป โอ้ย หอมหุยๆขึ้นมาแล้วพู้น เห็นบ่ โอ้ย พู้น เป็นตาตักออกไปเนาะ แล้วก็แจกลูกค้า เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันพระใหญ่นะคะ แววน้อยก็จะแกงกินด้วยนะคะ เพราะว่าเห็ดได้มาฟรีเนาะ แววน้อยก็จะแกงทำบุญ ทำบุญหน้าบ้านนี่แหละ ทำบุญให้ลูกค้า ให้คนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ คนเฒ่าคนแก่ที่แววน้อยรู้จักนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ แจกกันไปนะคะ คนละเล็กคนละน้อย คนบ่เละดอกนี่ ค่อยๆคนนี่ ใส่กระบวยคนเลย พู้นน่ะ มุยุปานหยังพู้น หลายเด้อนี่ นี่ เห็นบ่ เป็นกำลังใจแรงใจให้แววน้อยนะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ คอมเมนต์ ให้กำลังใจแววน้อยด้วยนะคะ เว้าทั้งไทยทั้งลาว อยากได้กำลังใจหลาย เบิ่งคลิปให้จบแหน่เด้อค่ะ ให้กำลังใจกัน แววน้อยก็ทำมาจากชีวิตจริงนะคะ บ่มีคอนเทนต์อิหยังทั้งนั้นล่ะค่ะ ไปหาเห็ดก็บ่มีคอนเทนต์ ไปหาเอาซื่อๆ อันที่เจอนั่นก็บ่เคยพ้อเนาะ ก็เลย ก็เลยดีใจหั้นแหม ดีใจหลายว่าได้เห็ด <laughs> ที่ว่าคลิปก่อนหน้านั้นที่ว่าฮ้องโอ้โอ้โอ้นั่น ดีใจ ยอดบักขามเหลือหน่อยนึง เบิ่ง เพิ่นเริ่มเดือดน้อยๆแล้วแต่ว่า แววน้อยสิซิมก่อน เดือดขึ้นหลายแล้วแต่ว่าเห็ดหลายนะคะเพิ่นระอุขึ้นบ่ทันเนาะบัดนี้เห็ดมันก็สิบ่กรุบๆแล้วเพราะว่าเราใส่ดอกแก่ดอกใหญ่นะคะในการแกงนะคะบางคนเขาบอกว่ากินบ่ได้กินบ่ได้แต่จริงๆอ่ะกินได้นะคะเวลาเขาเก็บขายเนี่ยเขาสิเอาแต่ดอกตูมๆเอามาให้เราเขาก็เลยบ่รู้รสชาติว่าเห็ดดอกใหญ่เนี่ยกินได้นะคะแล้วก็อร่อยด้วย นิ่มด้วยนะคะ บางดอกอะดอกใหญ่ๆมันจะมีดอกนึงนะคะที่แววน้อยจับให้ดูอันนั้นอะมันจะกรุบๆนะคะอร่อย คนแก่เนี่ยกินได้ชอบแน่นอนอ่ะแววหน่อยซิมก่อนเนาะ อืมเดี๋ยวต้องปรุงเพิ่มเดี๋ยวรอเห็ดสุกอีกจักหน่อยก่อน ใส่ไป อ่ะแววหน่อยจะปรุงเพิ่มหมูบ่ปรุงอหย่าง ใส่เกลือ ใส่เกลืออีกหนึ่งช้อนพุ่น หนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยเกลือเนี่ย ใส่ลงไป บัดนี้แววหน่อยก็สิซิดน้ำปลา น้ำปลายี่ห้อหยังก็ได้อ่ะใส่ลงไป ใส่ลงไปเนาะ ใส่ผงปรุงรสลงไปหัวเห็ดถั่ว ตามด้วยน้ำปลาร้าต้ม พุ่น แล้วก็คนลงไป ต้องค่อยๆ ปรุงนะคะบ่ต้องบ่ต้องแบบว่าใส่เทียเดียวเพราะว่ามันเห็ดมันหลายแล้วเราสิกะปริมาณบ่ได้ดอก เออเราค่อยๆคนลงไป บ่ต้องย้านว่าเออมันสิเค็มไป จืดนี่มันปรุงได้นะคะ นี่ปกตินี่แววหน่อยเฮ็ดแล้วก็ ซิมนี่รสเดียว อยู่หมัดเลย ครั้งเดียวอยู่หมัดเลย แต่อันนี้มันหลายโพด ต้องปรุงรอบที่สองมึงรอบที่สองสินัวบ่ คนไปก่อนเนาะ คนไปก่อน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะอ้าว ใส่บักขามเปียกลงไป แววหน่อย ล้างก่อนนะคะจังสิได้เอาลงไปได้นั่น ก็เลยเป็นสีแบบนั้น แล้วก็ใส่ ใบนางรักหรือว่าผักอีตูเห็นบ่ โหยลงไปเลย อ่ะแบ่งไว้อีกจักหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวคนลงไปก่อนแล้วก็ใส่อีกหน่อยนึง พุ่นนะเพิ่นเดือดไหมอุ้ยเนาะแซ่บๆค่ะแซ่บๆ ต้มอีกหน่อยนึง บักขามที่แววหน่อยใส่ไปที่หลังนี่เพิ่นก็สิออกรสกลมกล่อมนะคะแววหน่อยก็เลยบ่ได้ไปใส่ลงไปก่อนว่าหั่นนี่ เห็นบ่สีเปลี่ยนแล้ว อ่ะ คนผักอีตูลงไปแล้วนะคะแล้วก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปค่ะ เพราะว่าแววหน่อยบ่ได้ใส่ลงไปทีเดียวแววน้อย ย่าน บ่ทั่วถึง ย่านคนบ่ทั่วถึง เห็นบ่ เป็นตาแซ่บเป็นตากิน อ่ะค่อยๆคน เต็มหม้อมูกจูก <laughs> หลายแท้หลายว่าอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะ ซิมรสชาติค่ะ หลังจากที่ว่าแววน้อยปรุงไปไหมเนาะค่ะ เอาแต่น้ำนี่ละเนาะ อืม เยี่ยมรสชาติได้อ่ะปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเละพูนน่ะ โอ้ยค่อยๆคน แซ่บแล้วนัวแล้ว ทั้งนัวออกรสชาติ กลมกล่อมนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอตักแจกด้วยพูนน่ะ เดี๋ยวยกลงไปทีเดียวเลยเนาะค่ะ เต็มพิกัด แซ่บนัวแซ่บนัว นี่จ้า นี่มากินนำแววน้อยเด้อค่ะ นี่แซ่บๆเด้ฝีมือแววน้อย มื้อนี้หม้อใหญ่มาก จะตักแจกคน เฮ็ดเองด้วยความตั้งใจ เห็ดดอกใหญ่ๆ แกงแซ่บนัวไหลเยิ้มพู้นน่ะ พู้นน่ะ ผู้ใดบ่เคยกินก็มาเลยค่ะ หน้าร้านแววน้อยเนาะ อยู่อยุธยาพู้นเด้ แซ่บ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ฟ้าวมาแวะนะคะ แววน้อยขอกำลังใจแหน่เด้อ เดี๋ยวตอนแจกนี่ แววน้อยอาจสิ มีคลิป ในการที่ลูกค้ามา รับของนะคะ แต่ถ้าเกิดแววน้อยยุ่งขายของแววน้อยอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ตอนแจกนะคะ สิมีบ่ล่ะ วิดีโอตอนแจกสิมีบ่ล่ะ ขอแค่กำลังใจท่านผู้ชมก็พอแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้แววน้อยขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปรวม vawnoi Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อาจจะมีคลิปด้านหลังนะคะ เวลา แววน้อยแจกนะคะ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะ แววน้อยก็เลยขอถ่ายคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะลาท่านผู้ชมในคลิปนี้ค่ะ